แดด
หา
ลม
แม่ นั่นคือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่าใจ
แดดลมสะเดือกระทานี่ อย่าเสียงดังติล่ะอย่าเสียงดังติล่ะลูก
บทเบทเพลงอันนี้ผู้กับกันคือฉันรักเธอ
เสียงดังติล่ะลูก
และเธอให้แก้วข้าพเจ้า
นุ้ยน้อย
รัก
สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านนะจ๊ะ
เสมอบทเดคู่
ทาน้ำมัน
หาแม่ นั่นคือเล่ม
เอ้ยอย่าเสียงดังลูกอย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง ทาน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นใส่ผมนั่นนะคะ ทุกคน ลืมบ่ได้ก็คือผมนี่แหละบำรุงเข้าไปเลย ผมเสาเดือนหล่นนะคะ ทุกคนผมเสาเดือนหล่น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่ามาดามน้อยนะคะ ยามสายๆมาบัดนี้มากับทาน้ำมันมะพร้าวทุกคนค่ะบำรุง สุขภาพสก่อนเนาะ ผิวแห้งพี่น้อง ทั้งกินทั้งทา บำรุงผิวพรรณผิวแห้งแดดแห้งอยู่สมุยเฮา บ่แดดธรรมดาลมเดี๋ยว นี่ลงไล่ก็สิประมาณบ่าย 3 โมงนะคะ ทุกท่านเหลือเวลา2 3 2 ชั่วโมงกว่าเนาะ สิไปวิลล่าพี่น้องมื้อนี้สิไปวิลล่าสาวเดือนสิไปวิลล่าเด้อ ถ่ายวิวสวยๆมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็ได้ไปวิลล่าไปแมคโครไปธุระมื้อนี้ก็ได้ ทาผมนำแหน่จักหน่อยนะคะ ลูบเข้าไปเลยในผมนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะ มาเข้าสู่ช่องมาดามน้อยเม้ามอยหอยสังช่วงบ่ายช่วงงานเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะนะคะ มาพร้อมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นบำรุงผิวพรรณบำรุงสุขภาพก็เว้าไป นะคะ เม้ามอยหอยสังมื้อนี้ก็ สิมาเว้าเรื่อง ตำนานนะคะ ทุกคนตำนาน ให้ฟัง คือจั่งเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเขาเว้าเรื่องงานปอบยายชื่นไปแล้วนะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะคะ ทุกคนนะเรื่องเล่าของสาวเดือนเองนะคะ เรื่องเล่าแต่เป็นเค้าโครงจริงเด้อพี่น้องเด้อใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ทุกคนนะ เราก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังไปพร้อมนะคะ แต่ว่ามันก็มีเค้าโครงจริง เรื่องเร้นลับนี่มันมีอยู่จริงแน่นอนนะคะ ทุกคนนะ มีมาช้านานแล้วล่ะเรื่องเร้นลับของเฮานี่แต่ว่าซุมื้อนี้มันก็บ่ค่อยมีปานใดบ่คือแต่ก่อน ซุมื้อก็ยอมรับว่ามีนะทุกคนนะ มีแต่ว่ามันก็ คือว่าล่ะเฮาหลายปีมามันก็ ทันสมัยขึ้นมามันก็อยากห่างหายไปจักหน่อย มันก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ
แม่
โอ๊ยตัวเองอย่ามานะอย่ามานะไม่ได้ใส่เสื้อนะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องตำนาน ผีกระสือเด้อพี่น้องเด้อ วานนี้เว้าไปแล้วผีกระสือยายมุม มื้อนี้มา ผีกระสือ สมัยแต่ก่อนนี่ผีกระสือนี่ก็ต้องยอมรับว่ามีนะคะทุกคนมีแท้แน่นอน ผีกระสือนะคะ มีหลายพร้อมนะ สมัยแต่ก่อนบ่ทันได้เจริญ บ้านนอกของเฮาก็ได้ก็สิมีนับหลังคาบ้านก็ยังได้เลยนะ นับหลังคาบ้านก็ยังได้เลย มีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะคะทุกคน ประมาณ 15 หลังคาเรือนนะคะทุกคนนะ ก็สิมีผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านนี่ผู้ใหญ่บ้านก็ชื่อแก้วล่ะ ตาแก้วเป็นผู้ใหญ่บ้าน ปกครองนี่มาหลายปีแล้ว ในหมู่บ้านนี่ก็ได้ นับหลังคาเลยก็ได้จำได้ทุกหลังคาตาแก้วเป็นผู้ใหญ่บ้านเด้ เราจำได้เด้ว่าลูกบ้านเรามีจักหลังคามีเฮือนไผแน่ แล้วสิมียายแอ้ว ยายแอ้ว ยายแอ้วนี่อยู่ท้ายหมู่บ้านเลยเด้ ยายแอ้วนี่ก็เป็นลูกบ้านของตาแก้วคือกัน แต่ว่ายายแอ้วนี่มาใหม่เด้ มาอยู่ใหม่มาปลูกเฮือนใหม่ ปลูกเฮือนใหม่มาอยู่ใหม่ ยายแอ้วมีลูกติดอยู่ ลูกติดจากผัวเก่านะคะยายแอ้วนี่ก็มีลูกติดจากผัวเก่า มาชื่อว่าอุ้มนะคะ อุ้มเนี่ยก็เป็นลูกสาวเด้ ลูกสาวเป็นลูกติด ทีนี้พอยายแอ้วมาก็เอาลูกมาอยู่นำละแต่ว่ากับผัวนี่ตายไปนะผัวที่ว่ามีลูกติดนี่ก็ตายไปนางอุ้มบ่มีที่อยู่ที่อาศัยก็มาอยู่กับนางแอ้วนางแอ้วนี่ก็รับเป็น ถือว่าเป็นแม่คนหนึ่งละเป็นแม่เลี้ยงก็ตาม แต่ว่ายายแอ้วนี่ก็ใจดีกับนางอุ้มฮักนางอุ้มคือจั่งลูกแท้ๆเพราะว่านางแอ้วนี่เป็นหมันนะเป็นหมันมาหลายปีแล้ว แอ้วก็เลยฮักนางอัน